สวัสดีค่ะ มาพบกับ VogueSpyStyle และปุ๊กจงกล พลาฤทธิ์ แฟชั่นไดเรคเตอร์นิสสัน Vogue Thailand กันอีกครั้งนะคะสำหรับเดือนนี้เราจะว่าด้วยเทศกาลตรุษจีน หรือว่า Chinese New Year เพื่อต้อนรับปีหนูที่กำลังจะมาถึงค่ะ แน่นอนค่ะ เวลาที่เราพูดถึงหนูนะคะ คาแรคเตอร์ที่ถือว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่โด่งดังที่สุดในโลกนั่นก็คือมิกกี้เมาส์ค่ะ VogueSpyStyle ประจำเดือนนี้เลยจะขอนำเสนอ สาม ลุคที่เป็นไฮไลท์ของคอลเลกชันพิเศษของ Gucci นั่นก็คือ Gucci Chinese New Year ค่ะ ซึ่งคอลเลกชันพิเศษนี้นะคะ Gucci ได้นำเสนอกลิ่นอายวินเทจซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ผสมผสานเข้ากับความสนุกสนานของมิกกี้เมาส์ค่ะ มาเริ่มกันที่ลุคที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ ลุคนี้เราใช้ชื่อว่า Mickey Holiday ค่ะ เพราะว่าเป็นลุคที่เหมาะสำหรับวันพักผ่อน โดยโดดเด่นด้วยเสื้อไหมพรมถักลายมิกกี้เมาส์ใส่คู่กับกระโปรงกำมะหยี่พิมพ์ลายโลโก้ ซึ่งลุคนี้นะคะเรา complete ด้วย accessory ชิ้นเด่นประจำคอลเลกชันอย่างหมวกปีกกว้าง แว่นตา รองเท้า sneaker และเพิ่มกิมมิคให้ลุคนี้ด้วยกระเป๋าใส่หมวกพิมพ์ลายมิกกี้เมาส์ลงบนมินิ จี จี Supreme ค่ะ และสำหรับลุคถัดมานะคะ เราใช้ชื่อว่า Bohemian Mickey ค่ะ ลุคนี้เป็นลุคที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายจากแฟชั่นยุค เจ็ดสิบ โดดเด่นด้วยเดรสผ้าไหมพิมพ์ลายวินเทจที่แทรกความน่ารักด้วยลายพิมพ์มิกกี้เมาส์ match เข้ากับเสื้อกั๊กผ้าทวีต หมวกปักเลื่อม แว่นตา oversize เพิ่มความวินเทจด้วยถุงเท้าผ้าลูกไม้สวมคู่กับรองเท้าส้นสูง ปิดท้ายด้วยกระเป๋าสะพายทรง bucket พิมพ์ลายมิกกี้เมาส์ตัวโต ลงบนมินิ จี จี Supreme ค่ะ ขึ้นชื่อว่า Gucci แล้ว more is more นะคะ ลุคนี้เราให้ชื่อว่า Mickey Fantasy ค่ะ โดยลุคนี้นะคะเราจะแหวกกฎการ mix and match ด้วยการเลือกเสื้อผ้าชิ้นคลาสสิกอย่างแจ็คเก็ตและเสื้อเบลาส์มา match เข้ากับกระโปรงทรง A ผ้าแจ็คกาดทอลายมิกกี้เมาส์ตัวจิ๋ว เข้าชุดกับกระเป๋าสะพายพิมพ์ลายมิกกี้เมาส์แบบเดียวกัน เพิ่มความน่าสนใจให้ลุคนี้ด้วย headband ที่มีดีไซน์แบบมงกุฎและถุงมือ fur สีสดทำให้ลุคนี้ดูแฟนตาซีมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือ สาม ลุคไฮไลท์จากคอลเลกชันพิเศษของ Gucci สำหรับช่วง Chinese New Year ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะว่าครั้งหน้า Vogue จะพาไป spy กับสไตล์อะไรค่ะ